ก็รีวิวหนังเรื่อง สองศูนย์สี่หก นะครับ เพิ่งเข้าโรงนะฮะ ก็เป็นหนังของผู้กำกับคนดังหว่องกาไวนะฮะ ช่วงช่วงนี้จะมีเอาหนังเขามา remaster แล้วก็มาทยอยฉายนะฮะ เรื่องนี้มันก็มีความต่อเนื่องกับเรื่องก่อนหน้าหน้านี้คือ In the Mood for Love นะฮะ ซึ่งได้เหลียงเฉาเหว่ยมาเล่นเป็นตัวหลักเหมือนเดิมนะฮะ ก็จะเป็นการเล่าเรื่องสองปีถัดจากเรื่องนั้นนะฮะ ก็เหลียงเฉาเหว่ยรับบทเป็นนัก หนังสือพิมพ์นักเขียนหนังสือนะฮะ ก็เขียนนิยายเขียนอะไรในเรื่องจะมีไทม์ไลน์เป็นสองเส้นก็คืออันนึงคือเรื่องในชีวิตจริงกับอีกอันคือเรื่องในละครที่แกเขียนเป็นแนววิทยาศาสตร์นะฮะ ก็ที่การจากเรื่องที่แล้วเนี่ยตอนที่เขาไปพักในอพาร์ตเมนต์อันหนึ่งนะฮะเขาพักอยู่ห้องสองศูนย์สี่หกนะฮะตอนเขาก็ไปพบรักกับไอ้ จางมันนี่นะฮะจากหนังเรื่องก่อนนะฮะตอนนี้ก็คือ เหมือนว่าเขากลับมาที่อพาร์ตเมนต์อพาร์ตเนี่ย สองปีให้หลังซึ่งไอ้ตัวละครหญิงก็ไม่อยู่แล้วคนที่เขารักอะนะเขาก็เลยมาแล้วก็มาอยู่แล้วมาเขียนละครเขียนนิยายให้ให้จบแล้วเขาก็มาเจอ รักใหม่อะไรหลายๆอย่างมันก็มีเรื่องที่ผ่านมาช่วงสองปีเนาะอีกไทม์ไลน์หนึ่งใน นิยายเขาก็คือสองศูนย์ที่หกเป็นสถานที่สถานที่หนึ่งซึ่งใครๆก็อยากไปในอนาคตนะฮะจะมีรถไฟที่ไปซึ่งรถไฟจะวิ่งไปโดยไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะถึงนะฮะก็หลายๆคนก็พยายามไปที่ตรงเนี้ย บางคนก็ไปเพื่อไปตามหาความทรงจำอะไรประมาณนี้นี่ในเรื่องนะมันจะ ดูแนวแนวอะฮะเป็นเอ่อ หนังวิทยาศาสตร์นิดๆอ่ะในเรื่องมันจะมีสองไทม์ไลน์นะฮะ แล้วก็กลับมาอยู่ในโลกปัจจุบันก็จะเป็นไม่ปัจจุบันแล้วเป็นช่วงปีเนี่ยหนึ่งเก้าหกกว่าหนึ่งเก้าหกเก้าอ่าช่วงนั้นอ่ะ ก็พระเอกก็พบรักกับผู้อาศัยในตึกห้องติดกันอ่าคำนี้แล้วกันก็จางซื่อยี่ตัวเรื่องนี้เธอก็เล่นค่อนข้างเปลืองตัวนิดนึงนะฮะก็เรื่องนี้ไม่แนะนำให้พาเด็กไปดูเด้อฉาก love scene มันเยอะนะแล้วก็ถึงพริกถึงขิงในคำนี้แล้วกันเนาะ แต่หนังของเขาก็หนังของหว่องกาไวผมชอบที่ว่าเออเพลงประกอบเขามันเข้ากับอารมณ์ในซีนซีนนั้นนะฮะแล้วก็ภาพออกมาถ่ายสวยมากเลยก็ถ้าใครเคยดู In the Mood for Love นะก็มาดูเรื่องนี้มันก็จะแบบมันก็ลิงก์กันนะเนาะผมดูก็เป็นก็ถ่ายที่เป็นซาวด์แทร็กนะฮะแล้วก็มีบรรยายไทยวันที่ผมไปดูในในในโรงก็คนไม่ด้วยความที่หนังมันหนังแต่ปีสองพันสี่แล้วก็เกือบยี่สิบปีแล้วอะใช่ไหมแต่ด้วยความที่เขาเอามาเอามาทำเอามา remaster แล้วก็มาฉายในโรงใหม่ก็ถ้าใครติดตามผลงานของผู้กำกับคนนี้ก็แนะนำว่ามาดูนะใครยิ่งใครยังไม่เคยดูมาดูหนังผมชอบมากเลยอ่ะเออดูมันก็เพลินเนี่ยมันมีสองไทม์ไลน์มีอะไรมีตัวแล้วก็นางเอกนอกตัวละครเยอะมากเลยฮะพี่เบิร์ดแล้วก็โผล่แป๊บนึงนะก็มีคิมูระดาราญี่ปุ่นมีกงลี่มีจางซือยี่แล้วก็ อีกหลายคนนะฮะในเรื่องเฟย์หว่องด้วยอ่า เขาเขียนเรื่องราวได้ไม่รู้ดิผมก็ว่ามันมันดูเพลินๆนี่นะเรื่องนี้มันก็ดูแล้วคิดตาม คนบางคนมันก็ผมมองเหมือนกับคนบางคนก็เหงาเหงาซะจนไม่รู้ว่าใจตัวเองต้องการอะไรอ่า เหมือนกับว่าเขาทิ้งความรักไปแล้วอยู่ๆวันหนึ่งอ่ะก็เกิดระลึกถึงความรักนั้นอ่ะพยายามกลับไปโหยหามันแล้วมันเขา ก็ไม่อยู่แล้วไอ้ตรงนั้นอ่ะใช่ไหมก็เป็นเรื่องของในเรื่องเฉาเว่ยก็เป็นเหมือนเพย์บอยฮะเออก็คบผู้หญิงไปเรื่อยไม่ได้จริงจังกับใครอะไรเหมือนเขารอใครคนหนึ่งอยู่ แล้วจางซื่อยี่จากตอนแรกที่ไม่เคยสนใจไม่ก็กลายกลายมาว่าคบกันแล้วก็ตกหลุมรักพระเอกนะฮะ ก็คือเธอรักพระเอกมากเลยแต่พระเอกก็เหมือนเล่นตัวคือไม่ไม่คบจริงจังอย่างนี้อย่างนี้มันก็มีเรื่องราวเยอะเป็นเรื่องความรักนะฮะในหลายมุมนะฮะกงลี่ก็เหมือนเป็นรักหนึ่งของไอ้เหลียงเฉาเหว่ยในเรื่องนะเป็นช่วงเวลาณเวลาหนึ่ง มันจะมีไทม์ไลน์สองคือที่สิงคโปร์แล้วก็ที่ฮ่องกงปีหนึ่งเก้าหกกว่านะฮะ ก็ ผมถ้าใครไม่เคยดูนะผมแนะนำไปดูในโรงโอเคถามว่าข้างนอกก็มีให้ดูตามนู่นนี่แต่มันก็ไม่ได้ feel เหมือนคุณไปนั่งดูในโรงอ่ะใช่ไหมระบบเสียงต่างๆนะฮะ แล้วก็จะมีเอกลักษณ์ของการถ่ายหนังของหว่องกาไวหลายๆหลายๆมุมถ้าคุณเคยดูหนังเขาคุณจะไปดูเอ้ยอันนี้ฉากนี้อันนั้นก็มีอะไรประมาณนี้อ่า เพลงประกอบดี คือเอาเป็นว่าไม่รู้นะ บางคนถ้าชอบหนังตลาดตลาดมากๆอาจจะไม่ชอบหนังเรื่องนี้แต่ถ้าใครดูหนังรักการดูหนังแล้วก็มองศิลปะ ผมว่าอันนี้ก็โอเคนะผมชอบลองจากเรื่อง Mood for Love นะฮะหนังของหว่องกาไวเหมือนกัน นี่มีสองสามเรื่องที่ผมยังไม่ได้ดูจะไปไล่หาดูอยู่นะฮะเพราะว่าหนังมันเข้าอ่ะโรงที่มันฉายมันไม่ค่อยมีแถวบ้านแถวบางกะปิแถวซีคอนไม่มี ผมจะดูต้องไปนู่นนะรัชโยธินมั่งไปเซ็นทรัลอีสต์วิลล์มั่งใช่ไหม คือผมไม่รู้เขาเอามาฉายทำไมเขาไม่ฉายครบโรงรอบน้อยกว่าก็ยังดีใช่ไหมให้คนมีทางเลือกอ่ะใครบ้านไกลๆเขาก็เก็บขับไปดูอ่ะเนาะ ก็เอาว่าเรื่องที่ผมชอบให้แปดคะแนนแล้วกันนะ หลายคนอาจจะเคยดูมาแล้วแต่ผมว่าไม่เคยดูนี่ครั้งแรกที่ผมได้ดูนะแล้วผมก็ได้ดูเรื่อง In the Mood for Love มาแล้วก่อนหน้านี้ก็ทำให้ผมรู้สึกเออเอออินไปกับไอตัวละครตัวเนี้ยไอเหลียงเฉาเหว่ยเนี่ยก็หาโอกาสไปดูนะใครชอบแนวนี้หรือเป็นแฟนของผู้กำกับท่านนี้ก็ดูได้ฮะหนังค่อนข้างดีนะผมชอบอ่ะโอเคครับผม